สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีเช้าวันศุกร์นะคะ วันนี้ก็ madam finland บ้านนอกก็มาอีกแล้วจ้ะ วันนี้ก็พาพี่น้องนะคะ มาเลาะมาเล่มหาบักพริกค่ะ อย่าลูกสาวบอกว่าอยากกินเอ่อตำพริกหนุ่มว่าซั่น มันก็คือว่ามีพริกละลูกเอ้ย เบิ่งพี่น้อง พริกมันหัวก็ขึ้นจ้ะพี่น้อง ลูกบอกว่าแม่อยากกินตำบักพริกอ่อนว่าซั่น อ่ะคุณแม่เลยจัดให้เลยจ้ะ พริกมันยังไม่เต็มที่นะคะเพื่อนๆ มันเพิ่งจะเป็นครั้งแรกเนาะ เบิ่ง จุบก็เก็บไปเล็มไปนำนะนี่ มันก็พอได้สิบกว่าหน่วยอยู่ดอก แต่ว่ามันก็สิไปผสมกันกับบักพริกแดงนั่นแหละ คือคือเก่าจ้ะ พริกมันเพิ่งจะปลูกนะจ๊ะ มันก็เลยยังไม่นี่ อันนี้ก็พริกบ่สมบูรณ์ดอกพี่น้อง เบิ่งจุบสิโละสวนสิเฮ็ดสวนใหม่จ้ะ ผักขากับหัวกระตัดนะจ๊ะ ก็ปลูกอิหยังก็อิหยังพวกบักเขือบักหยังก็ คือจั่งเป็นใบด่างๆจั่งซี้ก็บ่รู้นะจ๊ะพี่น้องเนาะ นี่ ก็ สวนนี้ก็เพิ่งจะเอากระทงกระถางออกแล้วก็จะว่า ไม่รู้จะทำอะไรเพื่อนๆดูก่อน ก็กำลังคิดๆอยู่ว่าจะปลูกอะไรดีทำอะไรดี แต่ตอนนี้มันคิดไม่ออกเนาะจ้ะ นี่ก็เป็นพวกไอ้ปุ๋ยบักพร้าวพวกบักพร้าวสับนะจ๊ะ แล้วก็จะมีพวกกระถอกกระถางเปล่า พวกกระถางหอยต้องตอนตั้งแตนอยู่นั่นนะ เอ่อจุบกับบ่ทันได้นี่ อันนี้ก็เป็นผักขมใหญ่จ้ะ บ่ทันได้วางแผนเลยว่าสิเฮ็ดอิหยังดีอะพี่น้อง อันนี้ก็สะระแหน่จ้ะ สะระแหน่ สะระแหน่ก็ซื้อมาแล้วก็มันก็ขึ้น อย่างงามเลย แล้วก็เอ่อใบอันแมงลักจ้ะก็เสียบเสียบปักปักเอาเนาะจ้ะเนาะ ก็บ่มีหยังดอกจ้ะสวนสวนจุบ เพราะว่าพอดีเราทำความสะอาดสวนแล้วก็โละนะจ๊ะ ว่าจะคิดดูว่าจะทำแผนการอะไรดี แต่ก็ว่ายังคิดไม่ออกเลยจ้ะเพื่อนๆ อ่ะเดี๋ยวจุ๊บได้ส่ำนี้ละบักพริกอะ เดี๋ยวสิไปหาเลาะหาลม หาเล็ม อยู่ข้างหน้าจ้ะ อยู่ในตู้อยู่ในตู้เย็นนะจ๊ะเพื่อนๆ ตำพริกจ้ะพี่น้องตำพริกกินกับหนึ่งปลาตำพริกใส่น้ำปลาร้านะจ๊ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นนึ่งปลาแพนกาเชียสนะจ๊ะใส่เอ่อต้นหอม แล้วก็ใบโหระพานำนะจ๊ะ วันนี้ก็กับข้าวแซ่บๆนะจ๊ะเหมือนเดิมเช่นเดิมจ้ะ ตำแจ่วเสร็จแล้วจ้าแจ่ว แจ่วปลาร้าแจ่วบักเขือเอ้ยแจ่วบักเขือแจ่วบักพริกแดงกับบักพริกเขียวนี่แหละจ้ะใส่ปลาร้าแล้วก็น้ำปลาเนาะผงชูรส เดี๋ยวไปดูว่า สุกหรือยังสุ หรือยัง โอ้ยน่ากินมากเลย นี่ค่ะปลาปลาแพนกาเชียสนะจ๊ะ น่ากินนะจ๊ะ เดี๋ยวรออีกสักสิบนาทีก่อน นี่จ้าผัก อันนี้ก็ปลาที่เรานึ่งเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาตักผักกันนะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นผักเอ่อหมนะคะผักหมใหญ่แล้วก็ผักบุ้ง ผักบุ้งใหญ่นะจ๊ะ แล้วก็มีกะหล่ำ กะหล่ำดอกด้วยนี่จ้ะกะหล่ำดอกเนี่ยก็ลูกสาวกินเนาะจ๊ะ เอ้ยมือข้างเดียวก็ตักไม่ไหวจ้ะ นี่จ้ากับข้าวของเรา เช้านี้เนาะ มาจ้าเพื่อนๆกินข้าวจ้ะเรียบร้อยแล้วจ้านี่ก็นึ่งปลาเนาะจ้าเนาะแล้วก็ตำเจียวของเฮานะจ้าเพื่อนๆกินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องก็ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะชมแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับเอ่อช่อง madam finland บ้านนอกด้วยนะคะเพื่อนๆสวัสดีจ้า ได้จ้า ข้าวต้มจ้าข้าวต้มทรงเครื่อง ข้าวต้มร้อนๆนะจ๊ะ นี่จ้ะข้าวต้มของเราน่ากินไหม ถือให้หน่อย แล้วเราก็จะใส่กระเทียมเจียวกับไก่หนังไก่เจียวนะคะ ลงไปในหม้อ
เหลือไว้นิดนึง
ฮะ
เหลือไว้นิดนึงให้หนูด้วย
เอานี่ป่ะเยอะไหมเยอะไปไหม
ไม่เยอะ
พอไหม
พอแล้ว
นี่จ้าเดี๋ยวก็คนคนเนาะต้มไว้สักประมาณอีกครึ่งชั่วโมงนะจ้าพอข้าวมันเอ่อแตกอีกนิดนึงก็ถือว่าชิมรสแล้วก็ปิดแก๊สได้
ที่กระเป๋าส่วนตัว กรุณาสวมถุงมือทุกครั้งเมื่อเลือกซื้อหรือหยิบจับอาหารสด
ได้จ้า
กรุณาสวมถุงมือทุกครั้งเมื่อ อาหารส่ง และกรุณารักษาระยะห่างหนึ่งเมตรด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เพื่อสุขอนามัยที่ดีของส่วนรวม กรุณาสวมถุงมือทุกครั้งเมื่อเลือกซื้อหรือหยิบจับอาหารส่ง และกรุณารักษาระยะห่างหนึ่งเมตรด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เพื่อสุขอนามัยขอบคุณค่ะ เพื่อสุขอนามัยที่ดีของส่วนรวม กรุณาสวมถุงมือทุกครั้ง และกรุณารักษาระยะห่างหนึ่งเมตรด้วยนะคะ สาขาค่ะ แมคโครขอบคุณค่ะ เรียนท่านลูกค้าผู้มีอุปการะคุณทุกท่านค่ะ เพื่อสุขอนามัยที่ดี